สวัสดีครับทุกคน Jay-C จาก Board Game Wanderer นะครับ วันนี้ในช่วงทำเซียนเหมือนเรียนมานะครับ ผมจะมาสอนเล่นเกมนี้ครับผม เกมที่ชื่อว่า Red Rising ธีมของเกมนี้นะครับ ก็แน่นอนว่ามันเป็นธีมที่มาจากหนังสือนิยายชื่อดังนะครับของ Pierce Brown นะครับเขาก็ประพันธ์เรื่องนี้มานะครับ ซึ่งเอาจริงถ้าเราไม่ได้อ่านหนังสือมาเราก็ยังเล่นได้นะ เนื้อเรื่องมันก็จะประมาณว่าเราเนี่ยเป็นแบบว่าเป็นบ้านต่างๆ เป็น clan ต่างๆนะครับ ที่เป็นแบบสงครามอวกาศประมาณนั้นนึกนึกภาพแบบ Dune Star Wars อะไรประมาณนี้แล้วกันนะครับ ซึ่งแต่ละบ้านเนี่ยก็จะมีเป็นสีของตัวเองใช่ไหมครับ แล้วเราทั้งหมดเนี่ยก็ต้องพยายามแข่งแย่งชิงดีกันนะครับ ในเกมก็คือแบบแข่งแย่งเอาแต้มให้ได้มากที่สุดนะครับ ทั้งกองกำลังทั้งเครื่องบินนะครับ ทั้งปล่อยส่งคนไปเพื่อทำการทดลองพัฒนาอะไรต่างๆนะครับ ในเกมนี้ก็หลักๆเนี่ยจะเป็นการ draft card แล้วก็เป็น card management นะครับ ก็ไปดูวิธีการเล่นกันเลยครับผม โอเค อันนี้คือหน้าตาการ set up นะครับของ Red Rising นะ ก็ธีมของเกมเนี่ยคือเราเป็นเหมือนกับเป็น Civilize นะครับ เป็นคนที่มีอารยธรรมที่อยู่ในพวกดาวต่างๆ ที่แบบดาวพุธดาวนู่นดาวนี่ใช่ไหม มันก็จะมีสงครามระหว่างดวงดาวอะไรต่างๆ อันนี้ผมไปอ่านเนื้อเรื่องย่อมานะครับ เพราะว่าอ่า Red Rising เนี่ยมันสร้างมาจากหนังสือนะครับที่แต่งโดย Pierce Brown นะ เอาเป็นว่าประเด็นของเกมนี้นะครับ หลักๆเนี่ยมันจะเป็นอารมณ์แบบ card drafting นะ แล้วก็มีการ hand management นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ resource management ประมาณนั้น ถ้าเกิดว่าใครทำอ่า objective ได้ครบก่อนนะครับ objective หลักๆของเกมนี้คือการสะสมยานนะครับ แล้วก็วางโทเค็นของเราเนี่ยตรง Institute ตรงนี้ หรือไม่ก็สะสมฮีเลียมนะครับ ให้ครบยานแบบเจ็ดลำ หรือไม่ก็วางเนี่ยเจ็ดอัน หรือไม่ก็ได้ฮีเลียมเจ็ดอันนะครับ เกมบอกว่าถ้าเกิดมีคนใดคนหนึ่งทำได้สองเงื่อนไขครบเนี่ยก็จะ trigger จบเกม หรือว่าถ้าเกิดว่าคนใดคนหนึ่งทำได้หนึ่งอย่างนะ แล้วก็ในวงเนี่ยมีคนทำทุกอย่างครบแล้วเนี่ยสามอันก็จะทำให้เกมจบ แต่ผมจะอธิบายทีนึงน่าจะเข้าใจมากขึ้นนะครับ เกมนี้หลักๆเนี่ยมันจะมีแต่การ์ดนะครับ การ์ดจะมาแบบปึกหนาๆนี่เลย แล้วก็การ์ดวางไว้ตรงกลางนี้นะครับ แล้วเราก็เปิดสองใบวางไว้ในแต่ละโซน มันจะมีทั้งหมดสี่โซนนะครับ จะมีเนี่ยจูปิเตอร์ มาร์ส ลูน่า แล้วก็ The Institute นะ แล้วก็ draw card นะครับห้าใบให้ทุกคน อ่า อันนี้เดี๋ยวผมจะเล่นแบบเปิดให้ดู จริงๆมันต้องปิดเป็นความลับนะ แต่ว่าระหว่างที่ผมกำลังถ่ายคลิปสอนเล่นเนี่ย ผมก็ได้ถ่ายคลิปไอ้เพตรูไปแล้วนะครับ ลองเล่นให้ดูไปแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูสองคลิปประกอบกันได้ อ่ะ เริ่มต้นนะครับ เราก็หาก่อน เป่ายิงฉุบกันก็ได้ ว่าใครอยากเริ่มก่อนนะครับ สมมติว่าสีแดงเป็นสายเริ่มก่อนแล้วกัน ทีนี้เนี่ยการเลือกสีก็สำคัญ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณจะสุ่มเอาก็ได้ มันจะมีหลายบ้านเอาง่ายๆ มันเป็นเหมือนกับ พวก Star Wars พวก Dune พวกอะไรพวกนี้นะครับ มันจะมีทั้งหมด หก บ้าน หก สี แต่ละบ้านเนี่ย ก็จะมีความสามารถของตัวเองเป็นพลังนะครับ อย่างมาเนี่ยครับ บ้านเนี่ยบ้านแดงเนี่ยเป็นรูปหมาป่าเนี่ยรูปจิ้งจอก เขาจะมีความสามารถคือทุกครั้งที่เขาได้ไอ้โทเค็นนี้นะครับ เขาเรียกว่า souvenir token นะ แต่ผมจะเรียกว่าโทเค็นพีระมิดแล้วกัน เข้าใจง่ายดี ไอ้ถ้าเราได้โทเค็นพีระมิดมาถือไว้ที่เราเนี่ย เราจะสามารถหยิบฮีเลียมได้ฟรีหนึ่งอัน ส่วนไอ้บ้านจูปิเตอร์บอกว่า ทุกครั้งที่เขาได้พีระมิดเนี่ย เขาจะได้ขยับยาน track เนี่ยหนึ่งหนึ่งขั้นนะครับ ซึ่งไอเนี้ยมันจะไม่มีใครเป็นเจ้าของถาวรนะครับ มันจะมีการแย่งกันไปแย่งกันมา แล้วเมื่อจบเกมเมื่อไหร่มันอยู่ที่ใครเนี่ย คนนั้นจะได้ สิบ คะแนนนะครับ อันนี้คือหลักการของไอซูไอ souvenir token แล้วถ้าเกิดว่าเราเล่น สามสี่ คนมันก็จะยิ่งนัวกว่านี้ แต่นี่เดี๋ยวผมจะสอนแบบ สอง คนแล้วกัน สอง คนมันก็แค่แย่งไปซ้ายขวาประมาณนี้ นะครับ ตรงนี้เป็น Player Aid Player Aid เนี่ยมันจะมี สอง หน้านะครับ มันก็จะมีบอกตั้งแต่ตอน set up เลยนะว่าเนี่ยวาง สอง ใบหงายไว้ก่อนใน สี่ โซน แล้วก็แจกให้ทุกคนคนละ ห้า ใบนะครับ แล้วก็วางไอ้ ไอ้ยานไว้ตรงนั้น แล้วก็ ไอเนี้ย cube ตรงเนี้ย cube สีของเราเนี่ยครับ วางไว้รอไว้ แล้วก็จะบอกวิธีการ end game อ่ะผมมาสอนวิธีการเล่นเลยแล้วกัน การเล่นเกมนี้นะครับ มันง่ายมาก มันสามารถทำได้แค่ สอง อย่าง เขาเรียกว่า lead หรือว่า scout นะครับ การ lead ก็คือ เอาการ์ดของเราเนี่ย หนึ่งใบนะครับ เลือก หนึ่ง ใบ ใบไหนก็ได้ผมเลือกมั่วๆเลย หนึ่ง ใบ มาวางครับ วางลงในโซนไหนก็ได้ ซึ่งการวางเนี่ยเขาเรียกว่า deploy เมื่อเรา deploy ไปเสร็จปุ๊บ เราจะได้ใช้ความสามารถครับ อย่างความสามารถของใบเนี่ยเขาบอกว่า ถ้าถ้าเกิดวางไปปุ๊บ เราจะสามารถขยับ gray หรือ yellow ที่อยู่ใน location ไหนก็ได้นะครับ มาไว้ที่ใต้การ์ดใบนี้ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถเอาการ์ดใบนั้นได้ แล้วถ้าเกิดเราเอาการ์ดใบนั้นเสร็จเราก็จะเป็นการจบ turn เอาง่ายๆว่าการวางเนี่ยการ deploy เนี่ยเพื่อเป็นการใช้ความสามารถนะครับ ซึ่งถ้าเกิดมันใช้ไม่ได้ อย่างเช่นว่าอันนี้มันบอกว่าให้เอา gray หรือ yellow มาไว้ใต้มันใช่ไหม แต่มันใช้คำว่า อ่า เดี๋ยวผมดูก่อน gray กับ yellow ในสถานที่เนี่ยไม่มีเลย เนี่ยโซนนี้จะมีแค่ violet กับ brown white กับ orange แล้วก็ violet กับ copper เพราะฉะนั้นมันใช้ความสามารถไม่ได้ ก็เท่ากับว่า จบจบเรื่องความสามารถมันไป มันก็จะได้สามารถ จั่วการ์ดนะครับหนึ่งใบขึ้นมือ ซึ่งการจั่วการ์ดหนึ่งใบขึ้นมือเนี่ย ห้ามจั่วจากที่ที่เราเพิ่งวางไป เพราะว่ามันไม่ make sense ใช่ไหมเพราะเราเพิ่งวางไป เราสามารถจั่วได้แค่จากตรงนี้ ตรงนี้ หรือไม่ก็ตรงนี้ ถ้าเกิดผมจั่วจากตรงไหน อย่างเช่นผมจั่วไอ้ใบนี้ก็กันขึ้นมา เอามาขึ้นมามือใส่ใส่มือไว้ปั๊บกลับมาผมมีห้าใบ แล้วผมหยิบของมาจากตรงไหนเนี่ยผมจะได้รางวัลตามช่องนั้น อย่างเช่นผมหยิบมาจากลูน่าใช่ไหมครับ รางวัลของลูน่าเนี่ยมีสัญลักษณ์อยู่ ก็คือได้พีระมิดไง ผมก็เลยได้ไอเนี้ยมาครอบครอง แล้วมันก็จะ trigger ความสามารถของบ้านผมก็คือเมื่อผมได้บ้านพีระมิดเนี่ย ผมจะได้ฮีเลียมด้วย หนึ่ง เม็ด อ่ะแค่นี้เองครับ จบรอบผมแล้ว ทีนี้รอบต่อไปจูปิเตอร์เขาก็อาจจะทำเหมือนกันก็ได้ครับ เช่นการ วางการ์ด อันนี้แล้วกัน สมมติเขาวางไว้ที่บ้านลูน่านะวางเพราะว่ามันวางตรงไหนก็ได้ครับไม่สำคัญ จริงๆมันก็สำคัญแหละ แต่หมายถึงว่าเราวางตรงไหนก็ได้ พอเราวางเสร็จปุ๊บ ความสามารถของมันบอกว่า สามารถขยับการ์ดที่เป็นเลขคู่แต่ที่คะแนนมันเป็นเลขคู่นะครับ จาก ที่ location เนี้ยไปไว้ที่ location อื่นได้อ่ะแสดงว่าวางตรงนี้ <laughs> ไม่ work เพราะมันมีใบเดียวเป็นเลขคี่ใช่ไหมอาจจะวางตรงนี้แล้วกันอ่ะ ถ้าเขาวางตรงนี้ เขาจะสามารถไอ้ขยับไอ้เบอร์เนี่ยครับสิบหกเนี่ยเป็นเลขคู่เนี่ย ใช่ไหมมันบอกว่า even ใช่ไหมอ่า even call วางไว้หน่อยก็ได้ อย่างเช่นผมวางไว้ตรง ลูน่าแล้วกัน ทีนี้พอมันใช้ความสามารถเสร็จใช่ไหมครับ ก็จะสามารถจั่วการ์ดขึ้นมือได้ ซึ่งการจั่วการ์ดขึ้นมือก็เหมือนเดิมครับ ถ้าผมจั่วจากตรงนี้แล้วกัน จั่วขึ้นมือ ผมก็จะได้รางวัลจาก Mars นะครับ รางวัลจาก Mars คือได้หยิบฮีเลียมหนึ่งเม็ด เป็นต้น อันนี้คือ basic นะครับ คือการ lead แบบง่ายๆ ทีนี้เนี่ยการ lead เนี่ยครับ ตอนที่ผมเอาการ์ดลงไปวางเล่นเนี่ย ก็สมมุติว่าผมตาตาไอ้นี่ต่อนะ ตาสีแดง ถ้าเกิดว่าผม lead มาอย่างนี้ แล้วผมอ่ะ ใช้ความสามารถไป ก็คือมันทำอะไรสักอย่างหนึ่งข้ามไปก่อนแล้วกัน แต่ว่าพอใช้ความสามารถเสร็จปุ๊บ ผมจะได้จั่วการ์ดก็คือไม่ตรงนี้ ตรงนี้ก็ตรงนี้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดไอ้สามโซนเนี่ยมันไม่มีโซนไหนที่ผมอยากได้การ์ดเลย ผมสามารถจั่วจากตรงกลางได้ จั่วตรงกลางแล้วก็ขึ้นมือมาเลย ซึ่งการจั่วตรงกลางเนี่ยเราจะได้รางวัลยังไงใช่ไหมเพราะปกติเนี่ยเวลาเราจั่วจากโซนไหนเราก็ดูได้ว่ารางวัลมันมาจากตรงไหนใช่ไหมครับ ถ้าเราจั่วจากโซนตรงกลางเราต้องทอยลูกเต๋าครับ เช่นผมจั่วจากโซนตรงกลางใช่ไหมแล้วผมก็ทอยลูกเต๋าปั๊บ ได้มาเป็นไอ้นี่ ก็เป็นรูปสัญลักษณ์ของ Institute ก็คือแปลว่าผมได้รางวัลก็คือผมสามารถวางไอ cube เนี่ยตรง Institute ได้หนึ่งอัน อ่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้คือการ lead ซึ่งการ lead ก็คือ เอาการ์ดลงไปเล่นความสามารถแล้วก็จั่วกลับมา ซึ่งเราจะจั่วจากตรงนี้ก็ได้ จั่วจากไอโซนสามโซนที่เหลือก็ได้ หรือว่าจะจั่วจาก deck ตรงกลางก็ได้ นะครับ ทีนี้เนี่ย action ต่อไปนะครับ ก็คือถ้าเราไม่อยาก lead ก็คือเราไม่อยากจะเสียการ์ดบนมือเราบางทีการ์ดในมือเราคะแนนมันเยอะไง เราก็ไม่ต้องเสียก็ได้ครับ เราสามารถทำ action ที่เรียกว่า scout ได้ การ scout ก็ง่ายมากครับ สมมุติว่า turn ของจูปิเตอร์นะ เขาอยากทำ scout ใช่ไหมครับ ก็คือเขาอะไม่ต้องวางการ์ดลงไปสักใบเลยตรงกลาง เขาแค่จั่วการ์ดขึ้นมาหนึ่งใบ แล้วก็อ่าน พออ่านเสร็จไม่อ่านก็ได้นะจริงๆ จั่วมาเสร็จวางเลยได้เลยครับ วางที่ตรงไหนจะได้ของรางวัลจากตรงนั้นเลย เช่นถ้าผมวางตรงตรงนี้ เอาวางตรงนี้แล้วกัน จะได้โชว์อันนี้หน่อยจูปิเตอร์ อ่าถ้าผมวางตรงนี้ปั๊บ ก็คือจบเลยครับ ได้ขยับจูปิเตอร์ ได้ขยับไอยานหนึ่งครั้ง จบ แค่นี้เอง อันนี้คือการ scout ครับ การ scout คือไม่ต้องเอาการ์ดจากมือลงไปวาง แต่ว่าจั่วตรงกลางแล้วก็วางเลย เราก็จะผลัดกันเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ อ่า เมื่อไหร่ก็ตามที่ไอยานเนี่ยมันถึงขั้นเจ็ดนะครับ มีคนมาถึงขั้นเจ็ด หรือว่าไอ cube เนี่ยมีคนสะสม cube ตรงเนี้ยได้ครบเจ็ดลูกเมื่อไหร่นะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะ เมื่อถึงเจ็ดลูกเมื่อไหร่ หรือว่านี้อ่ะถึงเจ็ด สมมุติว่าเป็นอย่างนี้นะ กรณีแบบนี้คือสีแดงเนี่ยได้ยานเจ็ด สีฟ้าเนี่ยได้ Institute เจ็ด ก็ยังไม่จบนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่ายังไง จะจบเกมได้ก็ต่อเมื่ออ่ามีคนเดียวทำสองเงื่อนไข หรือไม่ก็ทั้งสามเงื่อนไขมีคนทำสำเร็จแล้ว ซึ่งแบบเนี้ยแปลว่ามันทำคนละเงื่อนไขไง มันยังไม่สำเร็จ เพราะฉะนั้นถ้าเล่นสองคนเนี่ย อย่างน้อยต้องมีคนหนึ่งทำครบสองเงื่อนไขนะครับ ก็คืออีกเงื่อนไขก็คือใครที่ได้ฮีเลียมครบเจ็ด อ่า ก็จะเป็นการ trigger ให้จบเกมนะครับ เมื่อจบเกมปุ๊บ ก็จะได้เล่นกันคนให้ครบคนละ turn ให้มันแบบครบรอบ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าสีแดงเป็นคนบังคับจบเกมใช่ไหมครับ trigger จบเกม สีฟ้าก็จะเล่นอีกหนึ่ง turn ก็จะจบ หรือถ้าเกิดว่าอันนี้เป็น first player ใช่ไหม ถ้าเกิดว่าสีฟ้าเนี่ยเป็นคน trigger จบเกม ก็เท่ากับว่าจบเลยนะครับ เราก็จะมานับคะแนนกันต่อ อ่า ทีนี้เรามาดูโซนนับคะแนนก่อนนะครับ การนับคะแนนเกมนี้นะครับ มันก็จะมีอ่าตัวของเนี่ยเป็น notepad มาให้นะครับ อันนี้ผมเล่นไปแล้วหลายรอบแล้วนะครับ แต่ผมจะให้ดูแบบง่ายๆแล้วกัน ข้อแรกนะครับ การนับคะแนนคือเขาจะดู end game bonus ก่อน end game bonus ดูตรงนี้ครับ การ์ดทุกใบที่อยู่ในมือเราเนี่ย จะนับว่าเป็นการ์ดที่นับคะแนนใช่ไหม แต่มาถึงเนี่ยเราไม่ต้องนับข้างบนก่อน เรานับตามข้างล่างก่อน อย่างเช่นใบเนี้ยเขาบอกว่าเราจะได้ สิบห้า คะแนน ถ้าเรามีการ์ดชื่อ Octavia อยู่ในมือเราด้วย ซึ่งเอ้าบังเอิญ <laughs> โคตรบังเอิญเลย คืออย่างเงี้ยผมมี Octavia อยู่ในมือด้วย แปลว่าตัวเนี้ยจะได้ สิบห้า คะแนนนะครับ อ่ะก็แยกไว้ สิบห้า คะแนนแล้ว ตัวนี้บอกว่าจะโดนลบ สามสิบ คะแนน ถ้าเกิดว่าคุณไม่มี Souvenir Token ที่ตัวเองนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมไม่มี เอาสวยดิ อ้าวมีนี่หว่า อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงข้างหน้าตัวเอง ถ้าเกิดไม่มีอย่างเงี้ย เท่ากับว่าโดนลบ แต่ถ้าเกิดว่าผมมีก็คือไม่โดนลบ คือไอ้ใบเนี้ยไม่ได้โบนัสเพิ่ม แค่ระวังอย่าให้โดนลบคะแนนพอ เพราะว่าคะแนนมันเยอะมาก อ่า End game ใบนี้บอกว่าอะไร Choose a color other than silver and gain one helium for each card that color on Mars ก็คือเขาบอกว่าให้เราเลือกพูดสีสีหนึ่งที่ไม่ใช่สีเงินนะครับ แล้วเราก็จะได้อ่าฮีเลียมเนี่ยเพิ่มมาก่อนที่จะนับคะแนนนะครับ ต่อทุกๆใบ อ่า for each card of that color on Mars อย่างเช่น อย่างเงี้ย ถ้ามันจบเกมอย่างเงี้ย มันทุเรศมากก็คือมีแค่ orange กับ violet อยู่ตรงนี้ใช่ไหม ผมอาจจะบอกว่า อ้าว ถ้างั้นผมเลือกอ่า orange แล้วกัน ผมก็จะได้ฮีเลียมหนึ่งอันนะครับ มาเพิ่ม อันนี้คือโบนัสของมันในตอนจบเกม ก็นับไปนะครับ มันแต่ละใบมันมี end game หลายแบบ แล้วก็มาเขียนว่าคะแนน end game เราเท่าไหร่ หลังจากนั้นก็ดูการ์ดนะครับ การ์ดก็คือไอ้นี่ไง การ์ดก็คือตรงมุมซ้ายบนว่าความสามารถ เอ้ยว่าคะแนนของแต่ละใบเป็นเท่าไหร่ก็บวกไปนะครับ ยานก็ดูว่าคุณอยู่ขั้นที่เท่าไหร่ อย่างเช่นเงี้ย ถ้าอยู่ขั้นที่ เจ็ด ก็จะได้ ยี่สิบแปด คะแนนนะครับ อันนี้อยู่ขั้นหนึ่งได้แค่หนึ่งคะแนนฮีเลียมนะครับ ฮีเลียมก็ง่ายๆเลย ก็คือฮีเลียมที่อยู่ข้างหน้าตัวเองเนี่ย มีกี่เม็ดก็คูณสามไปครับ เพราะว่าเม็ดละสามคะแนน แล้วก็ไอ้ souvenir token เนี่ยนะครับ ไอ้พีระมิดเนี่ยอยู่ที่หน้าใครคนนั้นได้ สิบ คะแนนนะครับจะมันจะมีคนเดียวที่ได้อันเนี้ยสิบ คะแนน และสุดท้ายคือ Institute Token นะครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดอย่างเงี้ยเราเล่น สอง คนใช่ไหมครับ สีฟ้าเนี่ย อุ้ย โทษทีครับกล้อง อ่ะ สีฟ้าเนี่ยมันมีทั้งหมด เจ็ด อันใช่ไหม ส่วนสีแดงมีแค่ สาม อัน สีฟ้ามีเยอะสุดนะครับ เขาจะได้เม็ดละ สี่ คะแนน เท่ากับ เจ็ดคูณสี่ เป็น ยี่สิบแปด ส่วนสีแดงเนี่ยเขามีแค่ สาม เม็ด เขาจะได้เป็น สามคูณสอง เท่ากับ หก นะครับ คือคะแนนมันจะแบ่งเป็น สี่ สอง หนึ่ง นะครับ ก็คือถ้าเล่น สาม คนอย่างเงี้ย คนที่ได้อันดับที่ สาม ก็จะได้ หนึ่ง คะแนนนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่า tie break อย่างเช่นว่า อ่า เล่นกัน สอง คนใช่ไหม แล้วทั้ง สอง คนน่ะมี เจ็ด ลูกเท่ากันเนี่ย ก็จะได้คูณ สี่ ทั้ง สอง คนเลยนะครับ ก็คือจะแชร์กันไปเลย แล้วก็สุดท้ายนะครับ คืออ่าจะโดนลบ สิบ คะแนน เมื่อการ์ดของคุณที่คุณถืออยู่เนี่ยเกิน เจ็ด ใบนะครับ ก็คือเกมนี้จริงๆไม่มี hand limit แต่ถ้าเกิดว่าจบเกมมาเนี่ยคุณถือการ์ด แปด ใบสมมุติ คุณจะโดนลบ สิบ คะแนนสำหรับใบสุดท้าย แต่คุณไม่ต้องทิ้งนะ ก็นับคะแนนไปทุกใบ แต่แค่โดนลบ สิบ คะแนนแค่นั้นนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยการ์ดมันจะจบประมาณแบบ ห้า ใบ สี่ ห้า หก ประมาณนี้แหละครับ มันจะไม่ค่อยเกินหรอก นอกจากว่าคุณเล่นความสามารถพวกที่แบบได้จั่วการ์ดเพิ่มเยอะนะครับ สุดท้ายก็บวกคะแนนรวมกัน แล้วใครได้มากที่สุดก็เป็นผู้ชนะไปนะครับ ก็เกมเนี้ยสอนแค่ สิบ กว่านาทีก็จบแล้ว แต่จริงๆความยากของเกมมันคือการต้องไปอ่านการ์ดนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูความสามารถของแต่ละบ้านหน่อย อ่า บ้านจิ้งจอกบ้านแดงเนี่ยคือทุกครั้งที่ได้ Souvenir Token นะครับ จะได้จั่ว อ่า ฮีเลียมใช่ไหม บ้านจูปิเตอร์นะครับ บอกว่าทุกครั้งที่ได้ Souvenir Token จะได้ขยับยาน บ้านของไดอาน่านะครับ สีเขียวบอกว่าทุกครั้งที่ได้ Souvenir Token จะได้วางไอ้ Institute Token เนี่ยครับ ไปวางเพิ่ม อ่า บ้านต่อไป อพอลโล บ้านนี้จะตุกติกหน่อย อพอลโลเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะได้เล่นเป็นคนแรกนะครับ แล้วก็จะได้เล่นเป็นคนสุดท้ายด้วย แปลว่า turn แรกเนี่ยเขาได้เริ่มเล่นก่อนเสมอ แล้วก็เวลาจบเกมเมื่อไหร่เขาจะได้ turn เพิ่มอีกหนึ่ง turn นะครับ ในการเล่น ทุกครั้งที่เขาได้ Souvenir Token เนี่ยเขาจะสามารถเปิดการ์ดจากตรงกลางขึ้นมาหนึ่งใบได้นะครับ แล้วก็เอาไปวางตรงไหนก็ได้ ซึ่งการวางเนี่ยเขาเรียกว่า place นะครับ คือวางไปเฉยๆ ไม่นับว่า deploy ก็คือวางไปเฉยๆใช้ความสามารถไม่ได้นะครับ อ่ะ เซเรสนะ บ้านนี้นะครับ เขาบอกว่าเริ่มต้นมาเนี่ยเขาจะได้การ์ดมากกว่าคนอื่นหนึ่งใบ อย่างเช่นถ้าเรามีห้าใบเขาก็จะมีหกใบ นะครับ แล้วทุกครั้งที่เขาได้ Souvenir Token เนี่ย หรือว่าเขามีอยู่แล้วก็ตามนะครับ จริงๆทุกใบเนี่ยหมายความว่ามี Souvenir Token อยู่แล้ว หรือว่าเพิ่งจะได้มาก็จะใช้ อ่า มันก็จะ trigger ความสามารถนั้นนะครับ เขาจะสามารถ banish one card ออกไปจาก location นั้นได้ นะครับ ซึ่งการ banish card เนี่ยหมายความว่าสมมุติว่าผมอยาก banish หนึ่งใบเนี่ยผมก็เอาออกมาอย่างนี้เลย นะครับ แปลว่า อันนี้เป็นกอง banish คือกองที่แบบโดนเนรเทศไปแล้วประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ตอนจบเกมเนี่ยเขาสามารถ banish card เพิ่มอีกได้อีกหนึ่งใบบนมือนะครับ ซึ่ง ก็เหมือนจะดีอย่างเสียอย่างนะ อารมณ์แบบบางทีเรามีการ์ดเยอะเกิน แล้วก็เลือกทิ้งการ์ดออกไปได้ นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะ Minerva นะครับ อันนี้บอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ได้ Souvenir Token นะ หรือว่าเรามีแล้วก็ตามเนี่ย เราจะสามารถทอยลูกเต๋าได้นะครับ Rising Die นะ แล้วก็ได้ของรางวัลตามนั้นนะครับ ถ้าของรางวัลมันดันเป็นรูป พีระมิดมาอีกเนี่ย Souvenir Token มาอีกเนี่ย เราจะสามารถเลือกรางวัลอะไรก็ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นความสามารถของแต่ละบ้านนะ แล้วก็ การ์ดเนี่ยมันเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอ่านอ่านไม่หมด แต่ความสามารถมันจะเป็นประมาณนี้ครับ ผมอธิบายแบบง่ายๆแล้วกัน บางอันมันก็จะเป็นแบบว่า ถ้าวางทับบนสีทองเราจะได้ของรางวัล หรือว่าถ้าเราวางไว้กับสีของเราเองเราจะได้หยิบนู่นหยิบนี่เพิ่ม หรือบางอันก็ วางไปเสร็จแล้วสามารถเลือกที่จะแทงค่า ให้เพื่อนต้องทิ้งการ์ดหนึ่งใบได้นะครับ หรือการ์ดบางใบก็จะเป็นการ์ดแบบป้องกัน แบบว่าถ้าคนอื่นจะมาให้เราทิ้งการ์ดเราจะไม่ต้องทิ้ง เราแค่โชว์ใบนี้ให้เขาดูว่าเรามีใบนี้นะเป็นบอดี้การ์ดอะไรประมาณนี้ นะครับ การ์ดมันก็จะมีหลายแบบมาก แล้วเวลาคุณเล่นคุณก็ต้องมองตรงมุมซ้ายนะครับ มุมซ้ายเนี่ยมันจะมีสีบอกอยู่ ซึ่งถ้า มันเป็นเหมือนสัญลักษณ์ง่ายๆนะครับ เพราะว่าบางบางใบเนี่ยอย่างเช่นใบเนี้ยเมื่อจบเกมนะครับ เขาบอกว่าบนมือเราเนี่ยถ้าเรามี เราจะได้ห้าคะแนนเพิ่มต่อทุกๆ Grey และ Orange นะครับ ก็คือถ้าบนบนมือเรามีสีเทาและสีส้มเนี่ยเราจะได้โบนัสเพิ่มอีก ก็เหมือนกับ มองว่าเนี่ย เราต้องสะสมสีอะไร หรือบางตัวอย่างตัวเนี้ยเขาก็จะแบบได้คะแนนเพิ่มมากขึ้นอย่างอาจ้าเมื่อกี้ใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเรามีออกเทเวียในมือด้วยเนี่ยเราก็จะได้สิบห้าคะแนน นะครับ เพราะนั้นเนี่ย เวลาเล่นไปเนี่ยตอนที่เราจะเห็นแล้วว่ามันจะจบแล้วมันจะ ครบเจ็ดกันแล้วเนี่ยเราต้องมาเริ่มมองแล้วว่าเฮ้ยบนมือเราเราต้องสะสมกับสีอะไร หรือว่าต้องมีตัวไหนต้องทิ้งตัวไหน เพราะบางตัวเนี่ย มันโดนหักคะแนนนะครับ อย่างเช่นตัวเนี้ย ถ้าเกิดว่า ไม่มี Grey หรือว่าไม่มีโกเลยเนี่ยเขาถึงจะได้โบนัส หรือบางตัวคือหนักกว่าคือ อารมณ์แบบอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าตัวเนี้ยอยู่คู่กับตัวนี้นะครับที่กากบาทไว้เนี่ยจะโดนหักใบละสิบคะแนนเลยก็ โหดอยู่นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นการเล่นทั้งหมดนะครับของ Red Rising นะผมคิดว่า มันเล่นไม่ยาก มันแค่ต้องไปอ่านการ์ดนะครับ แล้วค่ะใครแปลอะไรไม่ออกก็คอมเมนต์มาถามแล้วกันนะครับ นั่นก็เป็นการเล่นทั้งหมดนะครับของเกมนี้ผมคิดว่า มันเล่นไม่ยากครับ คือมันก็มีแค่ lead กับ Scout ใช่ไหมครับ แต่ว่า ความยากจริงๆของเกมมันคือความลึกในการวางแผนว่าจะใช้ skill ของการ์ดยังไง แล้วก็ตอนจบเนี่ย เราก็ต้องพยายามเตรียมการ์ดในมือให้พร้อม หรือแม้แต่เตรียมการ์ดตาม location ต่างๆ ให้เราทำคะแนน combo ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็ มีเรื่องของ Turn Order ด้วยนะ เพราะบางทีเราแบบว่าเออต้องจบตอนนี้ตอนนี้เราถึงจะได้คะแนนดีนะครับ ใครที่สนใจเกมนี้นะครับ ก็ลองไปหาซื้อได้นะ ผมคิดว่ามันเป็นเกมเก่าแล้วมันก็ หาซื้อไม่ยากหรอกผมซื้อมาถูกมากเลยนะครับ แต่ว่ามันเล่นแล้วมันสนุกดีนะครับ คนอาจจะยากหน่อยตรงที่ว่าภาษาอังกฤษเยอะนะ แต่ก็แนะนำนะครับ เกมนี้เป็นเกมที่ย่อยง่าย แต่เราก็ใช้ความคิดได้พอสมควรเลยนะครับ ใครมาดูช่องเราใหม่เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ ก็คลิปก็อัปเดตเรื่อยๆนะครับ มีทั้งสอนเกมเล่นเกมนะ เจอกันต่อไปในคลิปหน้านะครับ วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย โอ เอ Furniture More than a Furniture ร้านบอร์ดเกม Board Game Academy วงเวียนใหญ่ Wizards of Learning บริการออกแบบบอร์ดเกมและสื่อการเรียนรู้คุณภาพ
ช็อปสินค้าออนไลน์ง่ายๆ แค่กดลิงก์ในคอมเมนต์ เพื่อ support ช่อง Boardgame Wanderer ค่ะ
หากคุณเป็นแฟนเพจของ Board Game Wanderer และชอบดูหนัง ตอนนี้เรามีช่องรีวิวหนังด้วยนะ ติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook และ YouTube Channel ในชื่อ Movie Wanderer ฝากด้วยนะคะ